เอาละครับวันนี้ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Fairy Tail Forces Unite นะครับอ่าจากเมื่อวานที่ผมได้ทำคลิปแนวทางการเล่นเวทพิทักษ์ไป ได้ผลตอบรับมาค่อนข้างโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย ซึ่งที่ผมตังหงิดใจอยู่นิดเดียวก็คือทำไมไม่มีคนคอมเมนต์เลยวะ มาดูอีกที อ้าว ชิบหายแล้ว ลืมเปิดคอมเมนต์ <laughs> แอบแบบน้อยใจนึงเฮ้ยไม่มีคนคอมเมนต์เลยเหรอวะ คนดูต้องแบบเออค่อนข้างดีอยู่เนาะ อ๋อโอเคครับ ลืมเปิดนี่เอง <laughs> คือผมผิดเอง คือผมผิดเอง <laughs> ไม่ใครไม่ผิดเลยครับ ผมผิดเองนะ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามอะไรได้นะครับ อ่ะไม่ต้องกลัวกันเนาะ <laughs> ผมจะตอบทุกคอมเมนต์จริงๆ จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ไหนเห็นก็จะตอบเนาะ อ่ะวันนี้จะมาทำอะไร ทุกคนอาจจะเห็นจากปกคลิปการแต่งคลิปมาเรียบร้อยแล้ว คือวันนี้ผมจะมาบอกแนวทางการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี การหา อี เอ็กซ์ พี ยังไงให้ได้มีประสิทธิภาพและไวและสูงที่สุดนั่นเองอ่าได้ อี เอ็กซ์ พี สูงไวและมีประสิทธิภาพมากที่สุดอ่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปทีละ step นะครับ step แรกก็คือการทำ quest หลัก quest รองนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่า quest หลัก quest รองเนี่ยยังไงมันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เออใครๆก็รู้ถูกป่ะเออผมจะมาบอกว่าเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง quest หลักเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเยอะมากๆนะครับชิ่งเวลหลังๆเนี่ยจะได้เป็นแสนเลยนะครับ quest รองก็เช่นกันหลังๆเนี่ยจะได้เป็น ห้าหกหมื่นเลยเออเยอะมากๆเยอะจริงๆนะแล้วก็ต่อไปนะครับที่ต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือตรงนี้นะครับกิจกรรมปุ๊บกดเข้ามามันจะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรากดมาที่ อี เอ็กซ์ พี นะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วเช่นกันตรงนี้ว่ากิจกรรม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมีกิจกรรมอันไหนบ้าง ซึ่งเราจะทำตรงนี้ไปให้หมดเลยเนาะทำให้หมดเท่าที่เราทำได้ ซึ่งกิจกรรมอันหนึ่งที่ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมเราทำไม่ได้นะ อันนี้นะครับบริจาคการกุศลนะครับ เดี๋ยวผมกดไปให้ดูเนาะ อันนี้คือตังในตัวผมเนี่ยมันไม่มี มันก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมก็ขึ้นให้ดูปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ตังไม่มีจริงๆ แต่ถ้ามีตังในตัวนะ มันจะขึ้นมาว่าเลเวลคุณต่ำกว่าเลเวลโลกประมาณสามเลเวล อ่า ประมาณนี้เนาะ คือผมจะบอกว่าเลเวลโลกเนี่ยมีความสำคัญกับเกมนี้ยังไง เลเวลโลกเนี่ยเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะ ซึ่งจะทำให้เลเวลของทุกคนเนี่ยมีความค่าเฉลี่ยเนี่ยจะประมาณเท่าๆกันนะครับ มีความ balance นั่นเอง เลเวลโลกเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับเกมไหนที่มีเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ซึ่งเลเวลจะไม่โดดห่างกันมาก เลเวลโลกมีไว้ทำอะไร อ่าผมจะบอกนะครับ เลเวลโลกของเกมนี้นะครับ มีไว้เพื่อกดไม่ให้คนที่เลเวลสูงมากๆเนี่ย ห่างไปจากเลเวลต่ำๆมากขึ้นไปอีก สมมติห่างกันสิบเวลเงี้ย โอ้โห กูจะตามทันไหมเนี่ย ซึ่งระบบเลเวลโลกเนี่ยจะมาตัด อี เอ็กซ์ พี นะครับ จะมาตัด อี เอ็กซ์ พี ตรงที่กิจกรรมต่างๆ ถ้าเรามีเลเวลต่ำกว่าเลเวลโลกอยู่สามเลเวล หรือว่าสองเลเวลหนึ่งเลเวลสี่เลเวลขึ้นไปเนี่ยจะไม่นับเนาะ ก็คือสมมติเลเวลโลกหกสิบเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้าเนี่ยต่ำกว่าสามเลเวลสองเลเวลหนึ่งเลเวล คือเราจะโดนตัด อี เอ็กซ์ พี ไปครึ่งหนึ่งนะครับ สมมติเราได้ อี เอ็กซ์ พี มา หนึ่งแสนใช่ไหมจะโดนหารไปครึ่งหนึ่งเหลือกี่ ห้าหมื่น นะครับ จุกอยู่นะครับ ตรงนี้จุกมากเลเวลโลกเนี่ย <laughs> จะทำให้ระบบเกมมัน balance นั่นเอง เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเนาะ แล้วก็ที่ต่อไปอยู่ในกิจกรรมเหมือนกันนะครับกดมาปุ๊บ กิจกรรมผ่อนคลายนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่ไม่ได้ on ณเวลานั้นเนี่ยอาจจะไม่เห็นเลยก็ได้นะว่ามีกิจกรรมตรงนี้อยู่ จะมีกิจกรรมทริปแช่ออนเซ็นกิจกรรม quiz ต่างๆนะครับสามารถไปทำกันได้ได้ อี พี ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนี่ยผมกดเขาไม่ดูเนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรอมันเดินไปนิดนึงเนาะ นี่ก็ warp มาที่เมืองจีนนะครับ <laughs> คือผมก็ไม่รู้ว่าเมืองอะไรเนาะ นี่เมืองหมู่บ้าน โฮเซนกะอ่ะนี่ตรงนี้เอง นี่ตอนนี้ผมก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าเต็มก็ประมาณเกือบ หนึ่งแสนนะครับเลเวลเนี่ยเดี๋ยวดูนะมันจะมีเขียนว่า ได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณนี้แล้วก็โบนัส อี เอ็กซ์ พี คือ อี เอ็กซ์ พี ลดลงคือโบนัสเพิ่มคือลดลง <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเดี๋ยวรอมันเต็มนิดนึงอ่ะตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นยังไง ปึ๊บอ่ะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนตัวแดงๆอ่าซึ่งผมโดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย โดนหักไปเท่าไหร่ตอนแรกโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอใกล้มาเรื่อยๆจะโดนหักไปอีกแล้วเนี่ย โอ้โหโดนหักไปเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอโอ้โหยิ่งเวลใกล้เท่าไหร่เนี่ย จะโดนหักเยอะเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมใกล้เลเวลโลกสองเลเวลนะครับเลเวลโลกอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับอ่า โดนหักไปนะครับดูเห็นไหมคุณได้รับ อี เอ็กซ์ พี สองพันแปดร้อยเก้าสิบ โบนัสเพิ่มเติมจาก อี เอ็กซ์ พี Serve ลดลง หกพัน คือได้แค่ สองพัน จาก เก้าพัน ครับขอบคุณมากครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่อยากมาแนะนำก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมพวกจำกัดเวลานะครับจะมีตามเวลาที่บอกที่ fix ไว้นะครับเดี๋ยวผมกดมาให้ดูในหน้ากิจกรรมดีกว่าได้ดูง่ายๆกันเนาะนี่กิจกรรมจำกัดเวลานะครับแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่ากิจกรรมนี้มาตอนนี้ตอนนั้นตอนนี้จะมีกิจกรรมที่ได้ อี เอ็กซ์ พี และก็ได้เงินต่างกันไปเนาะกิจกรรมเปลี่ยนร่างเนี่ยปาร์ตี้เปลี่ยนร่างกิลเนี่ยผมก็ลืมนะครับไม่ได้มาทำ <laughs> ลืมเข้ามาเลยนะครับแล้วก็รอกิจกรรมต่างๆนี่กิจกรรมนี้ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี กิจกรรมนี้ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะอย่างเช่นกิจกรรมเมื่อวานที่ใครได้เล่นนะครับ เป็นกิจกรรมมังกรนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆผมไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมจำกัดเวลาหรือเปล่าแต่มันมีแค่เฉพาะวันเสาร์นะที่ผมจำไม่ผิดได้ต่อครั้งนะครับตกต่อครั้งอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ซึ่งตีได้ทั้งหมด ห้า ครั้งคูณห้าเข้าไปได้ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี ไม่หารหรือเปล่าวะ <laughs> หารอยู่แล้วแหละน่าจะหารเพราะเป็นกิจกรรมน่าจะหารเนาะที่ต่อไปก็คือ นี่ ขับไล่ปีศาจ อ่าหลายคนอาจจะเห็นนะครับ คือผมแนะนำเลยว่าย้ำเลยนะว่าต้องมาตีนะครับต้องเลยครับ must นะ must เลย must ก็คือ M U S T นะครับจะต้องต้องมาตีนะครับมันจะได้อันนี้เศษชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะมีโอกาส drop นะครับแล้วก็มีโอกาส drop เป็นตัวสัตว์เลี้ยงเลยนะครับซึ่งใคร drop ได้นี่ก็คือแบบอิจฉามากอิจฉาตาร้อนมากๆเอานี้ผมก็ตีไปครบนะตีสามตีสิบไปเนี่ยตีไปหมดแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น ต่อตัวนะครับอ่าถ้าไม่โดนหารไม่โดนอะไรเนาะ <laughs> สองหมื่นนั่นแหละอืม แล้วก็ที่ต่อไปนะครับเป็นระบบของครูและศิษย์นะครับนี่กดเข้ามาปุ๊บ กดมาที่ครูของคุณนะครับปุ๊บ อ่ะมีประมาณนี้เลยเมื่อคุณครูเข้ามาออนไลน์ถูกปะเขาจะให้ quest เรานะครับซึ่งต้องให้คุณครูออนไลน์ก่อนนะหาครูที่ active นะครับ active on บ่อยๆแบบเขามอบ quest ให้เราเรื่อยๆนะครับซึ่งตกที่ quest อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย EXP เลยนะครับ คือเยอะมากๆ มีทั้งหมดห้า quest ลองคูณห้าดูนะครับ ได้เท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้คูณเนาะ <laughs> ประมาณแสนกว่าๆแล้วนะ อืม เยอะมากๆจริง แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ รู้ไว้ซะเลยว่าเขาไม่ใช่คนดีนะครับ เขาไม่ใช่คนมีน้ำใจนะครับ <laughs> ก็มีน้ำใจนั่นแหละ แต่แบบทำอันนี้มันก็ได้เลเวลด้วยเหมือนกันนะครับ นี่คือตรงนี้นะครับ กดมาที่โลก คือทำไมต้องกดมาที่แชทโลก เพราะว่าเนี่ยคนจะพูดว่า รับช่วยหาคนช่วย quest สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูนะครับว่ามันได้อะไรนะครับ คือมันได้ EXP นั่นแหละ ตรงนี้ได้เยอะมาก ได้ หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นห้าพัน เลยนะครับ อ่า แต่ละ quest เนี่ย เดี๋ยวผมจะหา quest มา quest หนึ่งนะครับ จะมาลองทำให้ดูกันเนาะ ไป อ่ะ ตอนนี้ก็ได้ quest มาแล้วนะครับ เป็น quest สี่สิบห้า นะครับ อันนี้คนก็ครบเรียบร้อย เดี๋ยวรอเขาไปตีนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วย แล้วรอดูนะครับว่าจะได้ EXP หรือไม่ คือ EXP ตรงนี้จะไม่หารนะครับ ไม่ตัดไม่แบ่งอะไรเลย คือบอกเลยว่าตรงนี้เขาไม่ปรับหรือว่าเขาไม่รู้จริงๆ <laughs> คือเคล็ดลับมากนะครับตรงนี้ได้เยอะจริงๆ ซึ่ง quest สี่สิบห้า เนี่ยจะมีทั้งหมดสอง quest ด้วยกัน quest นี้แล้วอีก quest หนึ่งผมจะทำแค่ quest เดียวนะครับ ทำให้ดูนะว่าเป็นแนวทางว่ามันได้เท่าไหร่จริงๆ อ่า ได้หนึ่งหมื่นจริงๆเนาะ อันนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ตีไม่เข้าเลย เดี๋ยวดูนะครับ เขาจะตีผมไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่แบบเทียบผมกับเพื่อนผมที่อัพ def มาเยอะๆ มันตีเข้าตึ๊ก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 หนึ่งอ่ะ คือถ้าเรามีตัว heal เนี่ย คือมันตีมาปุ๊บ เรา heal กลับเลือดเต็มนะครับ พูดตรงๆเลย ดูนะ เขาจะตียิงผมปะเขาไม่ยิงเลยเว้ย เขายิงเพื่อนไปเมื่อกี้ประมาณพันกว่าๆนะครับ อันนี้ลงอุบาทใส่เพื่อนประมาณห้าร้อยนะครับ ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย เขาไม่ยิงเลยผมเลยเว้ย อะไรกันนี่ อ่ะ ผม buff ให้เพื่อนนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ย skill buff อันนี้เนี่ย คือเหมือนมันจะ bug นะครับ คือเพื่อนจะได้รับ buff ที่ลด damage เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเราจะไม่ได้รับนะครับ คือตรงนี้ผมก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมผมอัพ def มาตั้งเยอะ ทำไมได้ damage เท่าเพื่อนเลยวะ เออ อันนี้คือมันไม่นับตัวเรานะครับ คืองงมาก แล้วก็ตอนนี้ผมมี skill เนี่ยครบแล้วนะครับหก skill อ่า เดี๋ยวผมจะมีคลิปอธิบายรายละเอียดตัวละครตัวนี้เวทพิทักษ์เนี่ยละเอียดยิบยิบเลย อ่า ถ้ามีเวลาว่างจริงๆผมก็จะอธิบายหลายๆตัวนะครับ ตัวละครเวทลมเวทพลังเวทปืนเวทนั่นเนี่ย ผมก็อยากอธิบายให้ครบทุกตัวนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับ ต้อง <laughs> ขอความกรุณาขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ <laughs> จริงๆเลยผมไม่ค่อยว่างนะครับ กว่าจะหาเวลาว่างเข้ามาเล่นได้ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูตอนจบเลยแล้วกัน อ่ะ นี่ quest ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวรอตัวนี้ตายนะ แป๊บนึง อืมโอเค ล่วง ดูดิเราจะได้ปะนี่เห็นไหมได้หนึ่งหมื่น EXP นะครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมขอออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อนเขาพาไปอีก ขอโทษนะเพื่อน <laughs> นี่นะครับ ได้มา หนึ่งหมื่น EXP เพียวๆเลย นี่ เห็นไหม เพียวๆเลยนะครับ ไม่หักไม่หาร คือตรงนี้เนี่ย หา quest หาฟาร์มได้คุ้มมากสำหรับ EXP นะครับ ไปหากันได้นะครับ ตามนี้เลย ซึ่งผมแนะนำว่า quest สี่สิบห้า เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็หาได้ไวที่สุดฟาร์ม EXP ได้ไวที่สุด ซึ่ง quest ห้าสิบ quest ที่ ห้าสิบห้า เนี่ยตัวละครพวก bot เนี่ยมันจะอึดแล้วก็ตีแรงค่อนข้างยากนะครับ สี่สิบห้า เป็นอะไรที่ไวที่สุด แนะนำเลยว่าเป็น สี่สิบห้า นะมาตีกันได้เนาะอ่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับเป็นที่ของท้าดวลนะครับ ตรงนี้จะมีแบบเดี่ยวและแบบทีมนะครับ ซึ่งกดเข้ามาปุ๊บจะมีด่านให้เราเลือกนะครับนี่จะมี EXP บอกนะครับนี่เห็นไหม ซึ่ง EXP อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น เลยนะครับด่านหลังๆก็จะมี สี่หมื่น ห้าหมื่น บ้าง สี่หมื่น ปลายๆอย่างเงี้ยเกือบๆ ห้าหมื่น เงี้ยประมาณนี้เนาะจะได้ EXP เยอะเหมือนกันแล้วก็ได้ของด้วยนะมาตีกันได้นะครับแล้วก็มีแบบทีมด้วยนะครับจับทีมเข้าไปจะได้ EXP อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึงแสนเป็นแสนเนาะด่านหลังๆเนี่ยเป็นแสนเลยนะครับ นี่แล้วก็มีแบบได้ของอะไรพวกนี้ด้วยด่านที่ลงได้ด้วยห้าลงได้ด้วยศูนย์เนี่ยจะได้ของแบบยิบย่อยมาด้วยเนาะมิลาเจนจะไม่ทุกท่านปกป้องอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปตีแล้วกันเนาะสักแป๊บหนึ่งกิจกรรมใหม่เหรอ เดี๋ยวค่อยไปตีแล้วกันเนาะไว้ก่อนอันนี้ก็ลองไปตีกันได้เนาะอ่าก็มีประมาณนี้สำหรับการหา EXP นะครับอ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการหา EXP ให้ได้มีประสิทธิภาพและไวและสูงที่สุดถูกใจกันไหมครับคือบางคนอาจจะยังไม่รู้ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับก็ทนฟังผมหน่อยเนาะ <laughs> คือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าผมมาแบ่งประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ที่ผมรู้มานะครับใครมีวิธีหาอะไรแบบใหม่ๆอีกก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับบางทีผมอาจจะยังไม่รู้ไม่รู้หมดทุกอย่างนะครับ อ่าไม่มีใครรู้แบบ perfect ทุกอย่างหรอกเนาะแม้กระทั่งทีมงานที่เขาสร้างเกมก็ยังไม่รู้หมดนะครับอ่าสำหรับใครมี trick ดีๆก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยใครมีสงอะไรสงสัยอยากจะถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยเนาะก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับเป็นชื่อของ TFroscz นะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายบายไปละบาย